สวัสดีพี่น้องที่รัก พวกเราดีใจ ที่ได้มาพบเธอ สำหรับปีใหม่ที่น่ารื่นรมย์ ชาวโลกที่น่ารัก ได้ฟังเพลงเปิดรายการต้อนรับ และร้องเพลงร่วมกัน เป็นที่สนุกสนานเบิกบานใจ ถึงจะมาคนละคีย์ก็ไม่เป็นไร ถือว่าร้องออกมาจากใจ ด้วยความรักและเบิกบาน ขณะนี้โลกยุคทองตื่นรู้มีความเปลี่ยนแปลง รับพลังงานใหม่เข้ามามากมาย สภาพอากาศ เดี๋ยวร้อน เดี๋ยวหนาว พวกเธอจงดูแลร่างกายให้แข็งแรง พักผ่อนให้เพียงพอ ดื่มน้ำสะอาด ออกกำลังกายให้ร่างกายอบอุ่น ปรับสมดุลร่างกายภายในภายนอก อย่าให้ร่างกายกระทบความเย็นมากเกินไป ออกไปรับแสงพระอาทิตย์ยามเช้าจะช่วยให้ร่างกายผ่อนคลาย สบายตัวมากขึ้น พวกเราชาวฟ้ามีความห่วงใย ชาวโลกทั้งหลายบางคนยังขึ้นขึ้นลงลง และวุ่นวายกับโลก 3D ขณะนี้เป็นช่วงวัดใจ ทดสอบเพื่อให้เลือกเส้นทางกลับบ้าน หรือจะอยู่ต่อเพื่อรอการตัดสินใจที่งดงาม พวกเราชาวฟ้าขอนำทางพาพวกเธอกลับบ้าน ด้วยความปลอดภัย พวกเธอจงหมั่นเข้าหาภายใน อยู่กับปัจจุบันขณะจงทิ้งขยะทั้งหลาย สร้างใจให้สมดุล จะเห็นสัจจะของความจริง ทุกสิ่งทุกอย่างอยู่ภายใน ออร่าจะสว่างไสว งดงาม ขอปี 2025 ให้เป็นปีแห่งความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่ ของพวกเธอชาวโลกที่น่ารัก ขอเพียงเชื่อใจ วางใจ ขอบคุณ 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 ขอบคุณค่ะ